สวัสดีค่ะ วันนี้ออนมีแคมเปญโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถ Isuzu อยู่แล้ว เรามีแคมเปญโปรโมชั่นส่วนลดสุดพิเศษสำหรับชาวเกษตรกร ไม่ว่าไร่อ้อยหรือว่าปลูกข้าวนะคะ วันนี้ขอเพียงแค่ลูกค้ามีเอกสารยืนยันว่าลูกค้าเป็นเกษตรกรจริงๆ ลูกค้ารับส่วนลดทันทีเลยค่ะ 10,000 บาทนะคะ ย้ำนะคะสำหรับอ้อยแล้วก็ข้าวนะคะ และก็ยังมีแคมเปญส่วนลดเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือจากสุขยกบ้านปรับเปลี่ยนเป็นสุขยกตระกูลนะคะ ลูกค้าไม่ว่าคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา หรือว่าลูกหลานเหลนโหลนที่มีรถอีซูซุอยู่แล้ว ลูกค้ารับส่วนลดเพิ่มได้อีก 10,000 บาททันทีเลยนะคะ ย้ำ 10,000 บาท ลูกค้าคนไหนสนใจอยากรู้เงื่อนไข หรือว่าอยากสอบถามเงื่อนไขโทรหาออนได้นะคะที่ 0934522408 เซลออนอีซูซุเฮียบหงวนกุชินารายวันนี้ออนก็มาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ